ฮัลโหลครับผมสวัสดีคุณประพังกรนะครับผม มา ผมเมียไรเอ็มนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ วันนี้ผมมา Ninjala ครับผมโอ้โห กลับมา นานๆทีแล้ว เดี๋ยวผมขอ เช็คก่อนนะ สักครู่นะฮะ ฟัง ยังไงผม กลายเป็นอินโนสเกะแล้วครับผม กว่าจะหา มาได้นี่ ที่เข้ามาไม่ใช่อะไรครับมาเก็บสกรีนดาบพิฆาตอสูรซะหน่อยครับผมแม่ง ทำดีอยู่นะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวขอ เข้าไลฟ์หน่อยฮะ ขอดูเช็ค เปิดแชทตรงนี้หน่อย ผมขอตัวไปเล่นเกมก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับผมฮะ ขอบคุณที่เข้ามาแวะ ทักทายกันนะครับผม <laughs> ฟังก่อนทุกคนได้ยินกันไหมเนี่ยเดี๋ยวผม มอนิเตอร์นะ อ้าวผิด เข้าไหนได้บ้างเนี่ย ฮะระหว่างรอพี่มิวด้วยครับผม กลายเป็นดาบพิฆาตไปแล้ว เดี๋ยวนะฮะผมขอเปิดมอนิเตอร์แป๊บหนึ่ง แชทอยู่ไหนวะ ไม่ได้เข้ามาหลายวันเลยฮะแอบอู้ <laughs> แอบอู้กันบ้างครับผม งานยังชุง อ้าว แชทไม่พอวะ ถูกไหมเนี่ยผมกดถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ถูกแล้วเดี๋ยวลองดูตรงนี้ ผมขอมอนิเตอร์เสียงสักครู่ฮะ ขึ้นไหมขึ้นไหม ไอเสียงเข้าอยู่แต่เสียงเพลงดังไปไหมวะ กลายเป็นเพลงแบบ ระหว่างนี้แล้ว ผมขอไปวอร์ม ผมไม่ได้เล่นนานเล่นไม่เป็นแล้ว เดี๋ยวนะ